หมายความว่าไงเขาก็จะดึงชาวบ้านเข้าไปร่วมดิ ก็ให้เขาเป็นเคส by เคสไงก็บอกแล้วไง ให้เคส by เคสก็คือว่าใครถูกร้องเรียนกูก็ต้องไปแก้เอา มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่ จะให้เขาไปเสนอตัวเขาไม่เสนอตัวหรอก เขาจะไปเสนอตัวทำไมถ้าเมื่อเขาถูกเรียกร้องเรียนเขาก็ไปแก้ ทีละเจ้าทีละเจ้าเท่านั้นเอง อย่างเงี้ยคุณไปหาทัวร์ให้มาลงชาวบ้านเขาเหรอมันไม่ใช่ไง ไม่ยอมรับไม่ได้มันผิดไปแล้วไง <laughs> คืองานเข้าบ้านไหนบ้านนั้นก็รับไปแค่นั้นเอง ถูกไหมล่ะงานเข้าบ้านไหนบ้านนั้นก็รับไปดิ ไม่เห็นมีปัญหาเลยก็มันผิดก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เอา แต่อย่าลืมว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ใครจะไปร้องเรียนชาวบ้านถามหน่อยไม่มีหรอกแอดพูดได้เลย ไม่มีใครเขาจะดึงชาวบ้านมาถามว่า ถ้าลุงทำอย่างนั้นนะลุงไปดึงชาวบ้านมา เยอะแยะมากมายแล้วตอนนั้นนะ ถามหน่อยแล้วเขาทำไมไม่ทำ เขาไม่ทำ มีปัญหาที่ลุงเขาก็แก้ที่ลุงนะจบที่ลุงคนเดียว ลุงก็โดนเสียค่าปรับไปก็ไม่เป็นไร แต่อันเนี้ย แอดว่าค่าปรับเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกมันเป็นอย่างอื่นมากกว่า หนึ่งอาจจะเสียหน้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ <laughs> อันเนี้ยศักดิ์ศรี พูดกันสั้นๆแล้วมันเป็นศักดิ์ศรี นะ อาจจะไม่ยอมนะ หรืออาจจะมีประเด็นนะครับมีเรื่องของเก่าคาอยู่ นะ แต่ยังไงมันก็ผิดอยู่ดียังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการอยู่ดีแอดว่ายังไงคุณก็แก้ตรงนี้ไม่ได้หรอก แก้วิกฤตตรงนี้ไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องมาใหม่ ในเมื่อคุณไม่ให้เขามาเขาก็จะไปเอามาใหม่ คราวนี้แหละ ถ้าเขามีเอกสารแล้วคุณไม่ให้เขาเข้าไปเนี่ยคุณจะเจอแน่ๆ <coughs> นะ จะหาว่าเขาไปกลั่นแกล้งชาวบ้านมันเป็นไปไม่ได้หรอก เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาทำถูกต้อง ถูกไหม เขาทำถูกต้องที่สุดแล้ว เข้ามาเพื่อเขาขอเข้าไปตรวจแค่นั้นเอง แล้วมาอ้างบอกโอ้ต้องมีเอกสารนะต้องทำรายงานถึง นะ ต้องมีหมายมีนู่นมีนี่เห็นไหม เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกัน FC เขามีวิธีการแน่ๆ แต่เรื่องนี้ส่วนมากเนี่ยเขาไม่เคยกีดกันนะที่อื่น เข้ามาเขาก็ให้ตรวจหมด ถูกไหม มีไหมเขาจะมาโวยวายไม่มีเลยแอดเพิ่งเคยเจอนี่แหละ FC ที่อื่นเนี่ยเขามาเขาก็ให้ตรวจ ตรวจก็ทำตามขั้นตอนไปแค่นั้นเอง มีที่นี่ที่เดียวที่ก็โอ้โหแข็งเหลือเกินนะครับแตะไม่ได้เลย นะ กระทบกระเทือนถึงนู่นเลยนะเบื้องบนนู่นนะ <laughs> ถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะ จะไปหาคนนู้นมาไปหาคนนี้ แต่พอยามไม่มีอะไรไม่ไปหาเขาเลยแต่ตอนนี้คิดถึงไปหมดแหละ นะ คิดถึงคนนู้นคิดถึงคนนี้เลย เห็นไหม อยากจะคุยหาว่าเนี่ยอยู่กันแค่นี้จะโดนนะ โอ้ชำเรา นะ ชำเลืองทรัพย์เหรอ <laughs> อ๋อโดนตรงนั้นใช่ไหม เอาก็ให้ทรัพย์เขาสิมาทำการร้องเรียนน่ะเขาเป็นผู้เสียหายไม่ใช่เหรอทรัพย์อ่ะนะ ให้เขามาร้องเรียนสิ โอ้ชำเลืองทรัพย์จะไปขโมยเขาเหรอหรือยังไง <laughs> มีเจตนาจะขโมยทรัพย์สินเขาเหรอหรือยังไง โอ้นะ พูดง่ายๆว่าอ่อนจริงๆอ่ะพูดง่ายๆยิ่งทำอย่างนี้นะแอดบอกได้เลย คุณยิ่งเข้าทางเขาอ่ะ เขายิ่งมีช่องทางเล่นงานคุณแน่นอนยิ่งคุณทำอย่างนี้เนี่ยโอ้โหมีเยอะแยะมามากมายเลย โดนหมด หนักขึ้นกว่าเดิมด้วย แทนที่จะ จบที่ตรงนี้กลับกลายเป็นบานไปเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายเลย โดนหลายดอกเลย <laughs> เฉพาะเรื่องแค่นี้เรื่องเดียวนะโอ้โหโดนหลายช่อเลยนะเอาจริงนะเยอะ เรื่องนู้นก็เป็นเรื่องนึงนะครับ เรื่องที่ไป นกหวีดขึ้นหัวอยู่ที่สภ.นะอีกเรื่องนึงนะครับ แล้วก็เรื่องตรงนี้ถ้าเขาจะเอาได้เขาก็เอานะ ใช่เขาก็พูดอย่างนั้นแหละคุณแม่สุมนเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่เขาบอกว่าอย่างนั้นทั่วไปเขาก็มาตรวจมันก็เขาก็ให้ตรวจหมด ถูกไหม หรือเมื่อมีคนไปร้องเขาก็มาตรวจ เขาก็ให้ตรวจหมดแหละ ตรวจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการ นะทำตามไปว่าตรวจสอบว่าผิดถูกแค่ไหนยังไงก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่สุดท้าย ก็โดนค่าปรับไปแอดว่าก็มีค่าปรับก็ไม่กี่ตังค์แอดเดานะ ไม่เคยเห็นเขามีเรื่องใหญ่โตกับเรื่องน้ำบาดาลเท่าไหร่เลย ตัวทั่วไปนะ ไม่เคยมีประวัติว่าเอ้ยโอ้โหอันตรายมาโดนปรับหลายหมื่นเป็นแสนอะไรไม่มีนะไม่มีอ่ะ ไม่เคยเจอ บอกได้เลยไม่เคยเจอ แต่อันเนี้ย มันเป็นอะไรไม่รู้แหละแต่ว่าแน่ๆแหละยิ่งคุณทำอย่างเงี้ยทำให้คุณเนี่ยบานออกไป หรือว่าเป็นนโยบายหรือเปล่าที่ต้องให้มันบานอ่ะ เขาทำอะไรเขามีแผนการอยู่ตลอดเวลานะเรื่องนี้ก็มีแผนการหลายดอกหลายอย่าง ชัดเจนไหมมีแผนการ เขาทำอะไรเขาจะมีแผนในใจอยู่แล้ว ว่าต้องทำยังไงแบบไหน เหมือนครั้งแรกที่มา ทำไมเขามีเจตนาว่า ต้องไปขุดบ่อไว้ก่อนนะครับ เขารู้อยู่แล้วว่ายังไงบ้านเขาก็มีกล้องที่จับภาพได้อยู่แล้วถูกไหม เขากะว่ายิ้มว่าไอ้พวกไหนเข้ามามึงโดนมามึงเข้ามามึงโดน <laughs> เขายังพูดเลยวันนี้จะได้กินอะไรเนาะนะ จะกินหมูหรือกินปลาเนาะอะไรมันจะติดเขายังพูดอย่างนั้นเลย FC มันชัดเจนในคำพูดของเขานั่นก็หมายความว่าไง เขาบอกเขาไม่รู้เลยเนี่ย ว่าจะมาวันไหนทำไมไม่ โทรบอกทำไมไม่มีเอกสารมาบอกนู่นนี่นั่น เขาจะรู้ได้ยังไง ไม่รู้ได้ไงคุณพูดเองเนี่ยว่าจะมีคนมาคุณก็เปิดประตูอ้าซ่ารอไว้อยู่แล้ว ว่าจะมีคนมาต้อนรับเขากะว่ายังไงก็ ฟาดได้เลยเข้าไปเมื่อไหร่ก็ฟาดทันทีเลยเป็นไง นี่ไง แผนการนี้แยบยลมากบอกยอมรับเลยว่าแผนการนี้แน่นอนจริงๆ <coughs> นะไอเราก็ไม่คิดว่าเขาจะคิดอย่างนั้น ว่าเอ๊ะเขาลืมจริงหรือเปล่าเขาบอกเขาลืม มันไม่ได้ลืมหรอกเจตนา นะคำว่าเจตนาเขามีเอาไว้อยู่แล้ว ว่าใครเข้าไปเนี่ยโดนแน่ เห็นไหม แต่วันนี้เขาไม่ลืมเห็นไหมล่ะ เห็นไหมมันแค่นั้นเองง่ายๆเลย FC นั่นคือเจตนาคุณ คิดไม่ดีอยู่แล้ว แล้วจะมาบอกว่า เขามีเจตนาร้ายได้ไงใครอ่ะมีเจตนาร้ายอ่ะ <laughs> เจตนากลั่นแกล้งใครกันแน่ อะ ใครกันแน่มีเจตนาร้ายมีเจตนากลั่นแกล้งใครกันแน่ คุณกะว่าจะ จัดการยกเข่งเลยวันนั้นน่ะ ถ้าใครพลาดเข้าไปนี่จัดการแน่ๆเลยถ้าเข้าไปทั้งหมดนี่ก็โหยิ้มเลย <laughs> แยกเขี้ยวเลยแม่หวานเจี๊ยบอีกแล้วเขาว่างั้นถ้าเข้าไปยกขบวนเข้าไปนะโอ้โหงานเข้าเลยคราวนี้ มันจะมองชัดมันฟ้องเลยว่าใครไปบ้างเข้าไปทำไมอะไรยังไงเนี่ยโอ้โหนะ มันเห็นอยู่แล้วไง เขาวางเข้ามาตรการอยู่แล้วเนี่ยเขาหวานเจี๊ยบเลย แต่นี่ก็พลาดครับเขาพลาด เขาไม่คิดว่าเขาจะรู้ทันเนี่ย <laughs> คราวนี้จะเล่นงานเขาไม่ได้นะ ใช่ครับผมมีสิ ไม่มีเนี่ยเขาก็ยังบอกอยู่ไม่มีเราก็รู้อยู่แล้วเขามีตั้งแต่เกิดเรื่องครั้งแรกๆนู่นเขาก็ใส่กันแล้วเขามีเงินอยู่แล้วนี่เขาก็ใส่เข้าไปกี่ตัว ใส่ให้เห็นทุกมุมอ่ะ เห็นไหม เขารู้ตัวเองอยู่แล้วว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วเขาก็ใส่กล้องติดไว้เต็มไปหมดอ่ะ เห็นไหม ถ้างั้นก็จะเปิดประตูรอไว้เพื่ออะไร เขาเลยเป็นคนรอบคอบจะตาย FC เขารอบคอบจะตาย แต่คนนี้เขาทำเพื่ออะไร มันก็มองเห็น เจตนาเขาอยู่แล้ว ว่าเขามีเจตนาอะไร มองแค่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไปซื้อเครื่องต้มยำมาแล้วนะ <laughs> นะ ไปตลาดเนี่ยไปรออยู่ตรงตลาดเนี่ยวันนี้ต้องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วว่างานนี้ นะ จะผัดฉ่าหรือผัดเผ็ดนะจะเอากันยังไงแน่วันนี้ได้กินอาหารแน่ๆ เขายิ้มเลย แล้วก็ไปนั่งรอนะครับอยู่ที่ข้างนอกรอเวลาไง กะว่ากลับไปก็ทำต้มยำได้เลย <laughs> โอ้แต่ยังว่าเนี่ยเขาก็รู้ เขารู้เขาก็ดูเอ๊ะทำไมมันผิดสังเกตเนาะ ไม่อยู่แล้วเปิดรอไว้เนี่ยมันยังไงยังไงอยู่นะ <laughs> มันมองเห็นไง โอ้นะ FC นะมันชัดเจนมากงานเนี้ย นี่แหละ ผิดแผนใช่ไหมใช่ครับผมผิดแผนมากเลย เขาถึงโมโหโกธาไงโอ้โหอุตส่าห์ต้มยำมาแล้วเครื่องต้มยำก็พร้อม ก็เลยไป โมโหเลยกะว่าจะไปนู่นเลยเล่นงานที่นู่นเลยโอ้โหเข้าทางเขาอีกไปที่นู่นก็ ใช่ไหม ดักแล้วไม่ได้ก็ต้องไปเอาทางนู้นเอาตรงนู้นไม่ได้โดนอีกครับโดนอีกดอกนึงนะตรงนู้น ไปโดนอีกดอกนึง ไปบุกเข้าไปเนี่ยโอ้โห FC ลองคิดดูสิโอ้โหเขาเสียเขาหน้าเสียเลยนะ FC นะ เขากำลังทำงานอยู่ถูกไหมล่ะ เขาเสียเลย หน้าเสียเลย เขาไม่เคยเจอใครบุกรุกแล้วก็ จี้กล้องเขาใส่หน้ากันอย่างนั้นเนี่ย แล้วก็ไลฟ์ด้วยโอ้โหอันนี้เนี่ย มันไม่ได้นะ FC นะมันโอ้โหมันเสียมากเลยเพราะที่นั่นน่ะ ไม่มีใครหรอกที่จะไปทำแบบนั้นได้ เขาถือว่าเขาโชว์พลังนะครับนะ <laughs> ก็รอรับ ว่ากันง่ายๆนะครับรอรับตรงนั้นได้เลย ถ้าเขาเอาผิดเอาได้เลยบอกตรง ทำให้เขาเสียชื่อเสียงทำให้ทุกอย่าง โดนเลยละเอาง่ายๆโดนแน่ๆ ไม่มีคำว่าหลุดรอดไปได้ มันมองเห็นชัดเจนอยู่แล้วไง ตอนนี้นะเดือดร้อนกับทุกหย่อมหญ้า แต่ก็อย่าลืมนะว่าวิบากกรรมมันมีจริง คุณทำกับเขาไว้ยังไง ก็รู้ถามว่ารู้ไหมรู้จักสิ แต่รู้จักแบบนั้นก็ถือว่าเป็นไม่เป็นการให้เกียรตินะ FC นะ ถือว่าไม่เป็นการให้เกียรติกันนะ จริงๆเราก็ต้องเกรงใจเขาถูกไหมล่ะ เรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ แต่เขาคือเข้าไปเพื่อจะบีบ เพื่อจะบีบไง เพื่อจะบีบไง บีบว่าต้องยอมรับ ในคำพูดของเขาต้องยอมรับ ต้องช่วยเหลือเขา <laughs> ว่ามาแบบนี้ได้ยังไงนู่นนี่นั่น อะ เห็นไหม เอ้า ไม่มาได้ไงก็มีผู้ร้องเขาไปร้องเขาก็ต้องไปมันเป็นเรื่องที่ถูกไหมล่ะก็ถูกอยู่แล้ว FC นะ มีผู้ร้องไปร้องเนี่ย เขาก็ต้องไปเขาเป็น เจ้าพนักงานเนี่ยเขาก็ต้องไปตรวจสอบว่าสรุปแล้วผิดหรือถูกยังไงก็ว่ากันไปถูกไหมมีผู้ร้อง มันก็แค่นั้นเองนะครับ เขาบอกว่าไม่ได้เราทำแบบนี้มันไม่ถูกเขาว่างั้นอ้าวไม่ถูกเลยให้ทำไงอ่ะ <laughs> มันมีทางไหนอ่ะที่ทำไม่ถูกอ่ะมันนี่แหละ ในเมื่อเขาร้องเขาก็ต้องไปมันเป็นเรื่องที่ถูกอยู่แล้ว นะ แล้วเวลาเขาใส่เสื้อเกราะไปก็ว่าเขาอีก ใส่เสื้อเกราะไปก็ว่าเขาอีกหาว่า ที่นี่ มาจับใครนะครับ ไม่ใช่อาชญากรนะเขาว่างั้นเอ้า เขาก็เป็นชุดของเขาชุดปฏิบัติงาน <laughs> จะให้เขาใส่เกงขาสั้นใส่อีแตะไปเหรอ ใส่เสื้อยืดไปเหรอ นะ มันไม่สุภาพ <laughs> เขาใส่แบบนั้นมันก็โอเคอยู่แล้วเขาออกพื้นที่เขาออกนอกพื้นที่เขาก็ใส่อย่างนั้นอยู่แล้วส่วนมาก ถูกไหม เขาก็ใส่อย่างนั้นอยู่แล้วเขา safety ของเขา สวัสดีครับผมนะครับก็ทักทายกันเนาะ <coughs> ก็แปลกคนเหมือนกัน FC ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาคิดว่าเขาถูก เขาคิดว่าเขาถูก ที่ทำอยู่เนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไร